สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับบ้านแคปซูลนะฮะหลังนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับถูกเวอร์ฮะเป็นแคปซูลนะครับเหมาะไว้สำหรับวางไว้สวนทำเป็นบ้านน็อกดาวน์ทำเป็นรีสอร์ทนะฮะก็มีขนาดสามคูณหกนะฮะท่านผู้ชม นะครับมีขนาดสามคูณหกกับสามคูณห้าสนใจนะครับก็ติดต่อเฮียธนกิจได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้นะฮะวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอแกลง อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับเป็นแบบนี้เลยสวยๆนะฮะสามารถเปิดประตูได้นะครับ เปิดประตูนะครับซ้ายขวานะครับราคานี้ นะฮะตอนนี้ก็คือว่าออเดอร์พวกนี้มีลูกค้าหมดแล้วนะครับ นะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะฮะแล้วก็บรรยากาศนี่ครับ เป็นแบบนี้ นี่ฮะ ห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องโล่งๆวางที่นอนได้มีสายแอร์ติดตั้งให้นะครับ นี่ฮะใครชอบนะฮะนี่พวกนี้เป็นเอ่อ เป็นเหล็กนะท่านผู้ชมนะฮะ นี่ครับใครชอบสไตล์ นะฮะ บ้านน็อกดาวน์นะครับ แบบนี้ ก็สามารถติดต่อได้นะครับผม เป็นแบบแคปซูลนะฮะมีปลั๊กไฟใช้สอยด้วย นะครับหนึ่งตัวด้านหน้านะฮะ คือตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับบางหลัง นะครับบางหลังเสร็จแล้วก็ส่งไปแล้วนะฮะ นี่ครับ สวยๆฮะมองด้านข้างนะครับ มองด้านหลังนะครับแล้วก็มีสกายวอล์กนะครับ นี่ฮะ นี่ ให้รับชมนะครับหลังคาเป็นเมทัลชีตนะครับฉนวน พี ยู นะครับในจังหวัดระยองนะครับส่งฟรีนะฮะ นะครับส่วนจังหวัดอื่นก็ลองสอบถามเฮียเขาดูว่ามีโปรโมชั่นอะไรค่าจัดส่งให้หรือเปล่านะครับในส่วนของทางด้านขวามือสุดนะครับก็เป็นสกายวอล์กเหมือนกันหลังนั้น หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทหลังนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับมีระเบียงกินกาแฟด้วยนะฮะหรือว่าไม่เอาระเบียงกินกาแฟภายในก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ อ่านะฮะ นี่ครับก็พามาชม บ้านแคปซูลนะครับนี่นะฮะสกายวอล์กนะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเช่นกันนะครับถ้าต้องการเพิ่ม นะครับการสาดออกมาก็เพิ่มอีกประมาณ แปดพัน นะครับตรงนู้นก็จะเป็นแคปซูลนะฮะตัวนี้ทำเป็นรีสอร์ทนะครับความสูงต้องมีฮะ ก็คือว่าตัวฝ้าเนี่ยจะสูงถ้าเป็นสไตล์รีสอร์ทนะฮะ นี่นะครับบรรยากาศอย่างนี้นะฮะก็คลิปนี้จบลงไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับ